5-4-3-2 โชว์เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก และบริษัท Success Entertainment จำกัด Head and Shoulder เมืองไทยประกันชีวิต โออิชิกรีนที เสนอ
สวัสดีครับ 5 4 3 2 โชว์มีอะไรน้องยิปซีขา
วันนี้มีอะไร ครับผม
อ๋อค่ะวันนี้นะคะมี robot show ค่ะจากชมรมเชียร์ค่ะที่บอกเอาไว้
ที่บอกทีแรกเลย
Transformer ค่ะ
เอ้ามาอยากดูแล้ว
ค่ะงั้นเดี๋ยวไปดูเลยค่ะ
ประกาศเลย สู้กันนะครับสู้กัน ระวังผมไม่มี ครับ เอาละ ครับ แพ้แล้ว เจ้าสู้ไม่ได้ข้าจะมาช่วยเจ้า มาอีกตัวหนึ่ง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ครับ คล้ายๆกังฟู
สวยมากเลย
รายละเอียดดีนะ มาแล้ว เจ้าต้องเจอแล้วค่ะ เอาเรือ
มาแล้วพระเอกของเรา
และออปติมัสก็มา
ออปติมัสผู้ยิ่งใหญ่
คือออปติมัส เจ้า นี่อย่างนี้ต้องเจอออปติมัส โชว์ เสร็จค่ะแน่และบับเบิ้ลบีเข้ามาช่วย และนี่คือพลังหมัดของบับเบิ้ลบี2-2ดูที่ว่าฝ่ายธรรมะจะชนะทำได้หรือไม่ เฮ้ยขาหักขาหัก ขาเจ้าหักขอเวลานอก ขาหักต่อขาได้แล้ว
ขาด้วย
ขาหักต่อขาได้ด้วย ครับ2-2ดูที่ว่าธรรมะจะชนะทำได้ไหมบ๊อบบี้ออปติมัส เจ้าจงรวมพลังกันเพื่อสู้กับมัน และเราทั้งสี่ก็ มาเต้นกันดีกว่าไหม โอ้โห เลยไม่รู้เลยว่าธรรมะจะชนะอาธรรมหรือเปล่านี่คือฝ่ายธรรมะ
ทำหรือเปล่านะฮะ
ออปติมัสบ๊อบบี้ และฝ่ายอาธรรม
เท่มาก
ใครเอ่ย
อันนี้ชื่ออะไรครับ สตาร์เวฟโอเคและตัวนี้ชื่อ
ใช่ไหมครับ
เมกาทอน
เมกะทอนคือ
เมกาทอน
ถ้ารู้ใช้เปิดนะรู้จักหมดเลยทุกตัวเลยผมรู้แค่2ตัวเอง
ตัวร้าย ตัวนี้เป็นพระเอกไงตั้งแต่ภาคแรกเขาจะเจอเขา
เขาเหยียบเข้ามาชิดหน่อยเขาเหยียบเข้ามาชิดนิดนึงทางนี้นะซ้ายเข้ามาชิดเลย
นะครับชิดหน่อยครับอติมัสเข้ามาเลยครับ
จะเจอสี่คนนี้ได้นะครับที่ร้านข้าวมันไก่โก้นะครับ
จะมายืนโบกรถเรียก โบกรถเรียกคนมากินข้าวมันไก่ที่สายสี่
ครับผมเรื่องนี้อติมัสคอยสับไก่ให้กิน
ถอดหัวออกถอดหัวออกครับถอดหัวออก
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวขอถอดหัวออกหน่อยก่อนได้ไหมถอดกันได้ไหมให้พวกเราต้องช่วยถอดเปล่าใ
ถอดหัวก่อนนะครับจะได้เห็นหน้าเห็นตา
ใช่ไหมคะ
ห้พวกเราต้องช่วยทีละคนทีละคน
ยังไงคะอันนี้
ดึงนะโอเค โอเคร้อนเหมือนกันช่วยถือหน่อยเอาเปิดอันนี้หน่อยเปิดอันนี้หน่อย
เดี๋ยว24 24ดึงหัวจะหลุดออกมาเลย
เดี๋ยวโอเค
เหม็นอะไรอ่ะ
ฮะมีหัวมันอะไร
นี่หมวกแล้วก็โถนอ่ะ
อันนี้ มา
โอ้โห
โอเค
นี่ผมเพิ่งได้สัมผัสจริงๆนะ
ร้อนหน่อยนะครับเขาจะร้อนหน่อยนะครับทั้งหมดสวัสดีท่านผู้ชมก่อนครับสวัสดีครับ โอ้โหผมยอมรับว่า
สุดยอด
สุภาพบุรุษทั้งสี่ท่านนี่ทุกคนนี่เยี่ยมยอดมากในใจผมเลยทั้งหมดเป็นทีมอะไรเนี่ย
คืออย่างนี้ครับ
เอามาตัวเดียวพอไหม
พอ ชมรมเชียร์เป็นชื่อของ ชมรมคอสเพลย์ของพวกผมนะครับ ก็เป็นชมรมที่รวมคนที่ชอบการแต่งตัวเลียนแบบตามแบบของฮีโร่หรือว่าตัวละครการ์ตูนที่เราชื่นชอบครับ
ซูเปอร์ฮีโร่ ที่ชอบ
เราเรียกว่าคอสเพลย์ครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อทีมว่าชมรมเชียร์เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเราฮิตที่จะแต่งตัวตามเกมมันมีเกมหนึ่งที่ว่าเกมเชียร์
อ๋อเกมเชียร์อ๋อก็ชมรม
เราก็เลยตั้งว่าชมรมเชียร์อย่างนั้นนะครับผม
เชียร์นะอ้าวแล้วทั้งหมดนี่ดูในรายการเนี่ยเด็กๆเนี่ยชอบเพราะรายการเราไม่มีเด็กๆไปงานอะไรสมมุติว่ามีงานอะไรติดต่อไปเนี่ยให้ไปโชว์ให้เด็กๆนี่เด็กๆต้องขอถ่ายรูปแน่ๆแล้วไปไหมครับเนี่ย
อ๋อไปครับผม
ไปนะ
ก็ถ้า
อ๋อไปครับ
แล้วแต่ว่าถ้าสามารถ
ข้างในเป็นข้างนอกเป็นน่ากลัวป่ะข้างในเป็นกระเทยฮะ
ใช่แหม ครับ
ก็รับอยู่
ก็จะมีอยู่หลายรับอยู่ครับผม
ไดนามิตไปไหมไดนามิต
ปิดแล้วเฮ้ย จะไปทำไมเรา
โอเคครับก็คือเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจมากเนี่ยคนไทยเนี่ยเวลาทำอะไรแล้วเนี่ยเหมือนมากถ้าตั้งใจทำกันจริงๆเนี่ย
อันนี้คือทำขึ้นมาเองเลยใช่ไหมฮะทำกันเองเหรอครับ
ครับทั้งหมดเป็น handmade หมดเลย
เห็นไหมหมดเลย
handmade หมดเลยทำมาจากอะไรครับวัสดุแต่ละอย่าง
ส่วนใหญ่
เป็นโฟมยางอะครับสีน้ำเงินสีอะไรเงี้ยมันจะเป็นหนังเทียมอะฮะ
ลองใส่ดูลองใส่ดูลองใส่ดู เฮ้ยเหมือนเลยเฮ้ย ไอ้เจี๊ยบ
ไม่ชอบเพราะผมไม่ชอบมันในไอตัวเนี้ยมันเป็นตัวโกง
เหรอ
อันเนี้ยออติมัสเนี่ยเป็นตัวพระเอก
อ๋อนั่นแหละพระเอกชอบ
บับเบิ้ลบี
ใส่พระเอกไอ้บ้า
อ๋อต้องใส่พระเอกไว้
เอาให้พระเอกที่บ้านไม่ได้มองตัวนี้มองยังมองตัวนี้อยู่
ไอ้นี่เกลียดมันเกลียดตัวคน
พี่ลองดูใส่หัวใส่หัว
ใช่ครับ
ใส่หัว
น่ารักอ่ะ ฮะ
เฮ้ยน่ารักเหรอ
ไม่
ดูบับเบิ้ลบีอยู่โถ
น่ารักอ่ะบับเบิ้ลบี
โหเราคิดว่าจะจีบ
หนูจะเตรียมแล้วเตรียมถอย
โอเคครับถ้าใครติดต่อสนใจก็นี่ตามเบอร์นี้เลยนะครับ
เบอร์โทรนี้นะครับ
เบอร์นี้เลยนะครับติดต่อทีมนี้ไปรับรองเด็กๆไม่ผิดหวังไอ้นี่ว่ะทีมอะไรนะครับ
ชมรมเชียร์ครับ
ชมรมเชียร์ขอบคุณครับ
ชมรมเชียร์ครับ
หัวค่ะหัว
ลองเดินให้พวกเราดูหน่อยเดินเข้าทางนี้ครับเดินเข้าทางนี้
โอ้โห แกก็รู้ดิ ถึงมันน่ะ
มุกมักไม่ค่อยดีนะเล่นพี่นี่ดีนะ
เสียงขันต้องให้ดีขัน